ปรกชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดน,นี้ถึงบาระจะขึ้นปีใหม่ข้าพเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแกนท่านทุกๆคนทั้งขอขอบใจท่านเป็นอย่างมากที่มีตกหัวใหญ่ในการเจ็บป่วยของข้าพเจ้า และแสดงออกโดยประการต่างๆจากใจจริงที่จะให้ข้าพเจ้าหายเจ็บป่วยและมีความสุขสวัสดีความสุขสวัสดีนี้เป็นสิ่งที่พึงปรารถนาอย่างยิ่งของคนเราแต่จะสำเร็จผลเป็น น้อยเพียงใดย่ยอมขึ้นอยู่กับความสามารถและสติปัญญาในการประกติตัวปฏิบัติงานของแต่ละบุคคลในปีใหม่นี้จึงขอให้ชาวไทยทุกคนได้ตั้งจิต ใจให้เที่ยงตรงแนวแนว่ที่จะประพฤติตัวปฏิบัติงานให้เต็มกำลังความสามารถโดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิดกำกับอยู่ตลอดเวลากล่าวคือจะคิดจะทำสิ่งใดต้องคิด คิดหลังให้ดีให้รอบคอบทำให้ดีให้ถูกต้องข้อสำคัญจะต้องรลึกรู้โดยตระักว่าประโยชน์ส่วนรวมนั้นเป็นประโยชน์ที่แต่ละคนเพึงยึดถือ ในการประพฤติตัวและปฏิบัติงานเพราะเป็นประโยชน์ที่ยังยืนแท้จริงซึ่งทุกคนมีส่วนได้รับทั่วถึงกันความสุขความสวัสดีจากได้เกิดมีขึ้นทั้งแก่บุคคล ทั้งแก่ชาติบ้านเมืองไทยดังที่ทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจปรารถนาขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรยัยและสิ่งศักศิ์สิทธิ์ที่ชาวไทยเคารพบูชาจงอภิบาลรักษาท่านทุกคนให้ปราศจาทุก ระสจจาโรคภัยให้มีความสุขกายสุขใจและความสำเร็จสมประสงค์พรโลดโนดานี้โดยทั่วกัน ราชธานสซคซปีพุทธศักราช2553แก่ประชาชนชาวไทยซคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพุทธศักราช2553นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์แจ็กเก็ตสีชมพูเข้มปักรูปคุณทองแดงที่ด้านซ้ายของพระอุระ ทับฉลองพระองค์ชั้นนายสีขาวพระสนับเพลาสีกากีฉลองพระบาทกีฬาสีเทาดำประทับบนพระเก้าอี้วายที่ตั้งอยู่กลางสนามหญ้าและสวนดอกไม้ทรงใช้กับคุณทองแดงและคุณทองหลางสุนัขส่งเลี้ยงที่นั่งเฝ้าอยู่ข้างพระเก้าอี้ทั้งสองด้านใต้ภาพคุณทองแดงและคุณทองหลางมีชื่อกำกับอยู่ทั้งสองสุนัข ด้านซ้ายมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎและตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่าสคส2,553ส่วนมุมบนด้านขวามีตราพระอบทองถัดเข้ามามีข้อความภาษาอังกฤษ Happy New Year 2010ด้านล่างของสคสมีข้อความเป็นตัวหนังสือพิมพ์ด้วยสีเหลืองว่าสวัสดีปีใหม่ขอจงมีความสุขความเจริญ และมีตัวเลขสีชมพูระบุวันเดือนปีว่า2009 12 27 15 25รอบของสคอสอรพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพหน้าคนเล็กๆเ,เรียงกันด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวด้านข้างทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวนับรวมกันได้418หน้า ทุกหน้ามีแต่รอยยิ้มบนกรอบซขอกสาด้านล่างมีแถบสีชมพูบนแถบมีข้อความกสเก้ากร,า 9, กรุง15 25 27่15 25 27ทอคอ52พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทอกรม,มบุตรผู้พิมพ์โฆษณา Pri น t ชัดอัด t h สุวรรณชาติพับบริชิงดีพรม,มบุตร Pu บบริ h เช